สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JellyHoro นะคะ วันนี้มาใน Pick a Card หัวข้อคนอื่นมองเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เราจะพัฒนาตัวเอง ไปได้อย่างไรบ้างนะคะอ่ะมามีไพ่ให้เลือก 3 กองเนาะกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 สามารถเลือกจากลำดับกองที่ถูกใจ ดูหน้าปกคลิปแล้วแว็บอันไหนดึงดูดสายตา เลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครอยากใช้การเลือกผ่านหินนะคะ วันนี้มี Red Lumerian นะคะ เป็น Quartz Lumerian นะคะ อันที่ 2 Amazonite นะคะ เป็น Tower เนาะ และอันที่ 3 Honey Calcite ค่ะ อันที่ 3 Honey Calcite ค่ะ โอเค สามารถเลือกจากหินจากลำดับทำสมาธิอยู่กับไพ่ก่อนก็ได้ ใครที่เลือกได้แล้วนะคะ ให้ไปดูเวลาที่ระบุไว้ด้านล่างเนาะเพื่อไปฟังกองของตัวเองนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวจะให้ทำสมาธิอยู่หน้าหินแป๊บหนึ่งเลือกได้เมื่อไหร่ก็ลงไปเลือกที่ time stamp นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้เวลาเลือกช้าก็เดี๋ยว pause คลิปไว้แล้วก็ทำสมาธิต่อไปก่อนก็ได้นะอ่ะโอเค ให้เวลาทำสมาธิแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะเชื่อว่าน่าจะเลือกกันได้ละ ใครยังเลือกไม่ได้อย่างที่บอกนะคะให้ pause ไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ คนกองที่ 1 นะคะ หรือว่าคนที่เลือก Red Lumerian Quartz นี้นะคะนะ Red Lumerian Quartz เนาะอ่ะ มา Red Lumerian Quartz นะคะ เป็น Quartz ที่จริงๆ แล้วเขาเหมือนกับมีความเชื่อนะ มีความเชื่อว่ามี connection กับเผ่าพันธุ์ลูเมเรียนเนาะ ถ้าใครเชื่อเรื่อง Starseed อาจจะไปหาฟังได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราถูกดึงดูดด้วยหินก้อนนี้นะ ถ้าเราถูกดึงดูดด้วยหินก้อนนี้นะคะ เออล่วง อ่ะ คราวนี้ สิ่งที่หินก้อนนี้ช่วยนะ หรือสิ่งที่เราอาจจะขาดอยู่ในช่วงนี้นะคะ คือมันเป็นหินที่จะช่วยเรา ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงในช่วงของการ transition transformation นะคะ เพื่อให้เราเหมือนกับมาเจอ balance ของเรานะคะ มาเจอ balance ของเราที่มันจะต้องแบบเมื่อผ่านการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันจะต้องหา balance ใหม่ จะเป็นหินที่ช่วยเราในเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็อ่ะหิน Lemurian เผื่อใครอยากรู้เรื่องหินเนาะ ถ้าเกิดว่าหิน Lemurian เนี่ยเขาก็คือเป็น variation เป็นเหมือนกับเป็น clear quartz ชนิดหนึ่งนั่นแหละแค่มันผสมกับแร่อื่นนะคะทำให้เกิดเป็นรูปแบบอื่นสีอื่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหินที่เหมือนกับช่วยให้เรา connect กับจิตสำนึกของเราได้มากขึ้นนะคะ จิตใต้สำนึกของเราได้มากขึ้นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลย แล้วก็ soothing แล้วก็ calming มากๆ เหมือนกับมาช่วยทำให้เราอารมณ์แบบอารมณ์โอเคในช่วงที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ต้องมี transition นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนเลยว่า คนภายนอกนะคะ มองว่าเราเป็นคนยังไง ไพ่เยอะหน่อยนะ วันนี้ไพ่เยอะหน่อย โอเค น่าสนใจมีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดี ขอจัดก่อนนะคะ โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เห็นจากไพ่ทาโร่เบื้องต้นนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนยังไง คือคนเนี่ยมองว่าเราเป็นคนฉลาดนะ แต่ก็พอมันมี The Devil ขึ้นอะอาจจะมองว่าเราเป็นคนที่เหมือนกับ มันมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับแทนที่เราอะ จะประสบความสำเร็จจะ ได้อะไรมากกว่านี้นะคะ มันดันมีพฤติกรรมของเราเองที่มาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของเรา คนมองว่าเราเป็นคนรักเพื่อน เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบเดินทาง แต่เป็นคนที่คิดมากมากๆ คิดมากสุดๆ แบบคนคนนึงมันจะคิดมากขนาดนี้ได้ยังไงวะนะคะ แล้วก็อ่ะแอบดู depressed ดูเศร้า ดูซึม นิดนึงนะ แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับพูดไงดี เป็นคนที่มี energy ที่ก็น่าเข้าหานะคะ ไม่ได้ดูว่าไม่ดีหรืออะไรนะ แล้วคนก็มองว่าอย่างที่บอก เราเป็นคนฉลาด เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนที่สามารถหาความรู้ลึกซึ้ง ได้ในหลาย ๆ เรื่อง เป็นคนมีความชัดเจนในตัวเอง มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความเหมือนกับ เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจมีจินตนาการเยอะแต่อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงได้ สิ่งเดียวที่ขัดสิ่งเดียวที่เขารู้สึกว่าไม่ดีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะแล้วเราก็อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่คนรู้สึกว่าโอ้โหถ้ามันไม่ทำอันนี้ถ้ามันไม่มีอันนี้นะแม่งจะเป็นคนที่แบบดีมากเลยเจ๋งมากเลยว่ะอยาก spend เวลากับมันมากๆเลยว่ะนะคะ โอเค ไพ่ Oracle ไพ่ Oracle ตอนที่ถามไพ่อะอยากจะขอวิธีการพัฒนาตัวเองของเราเนาะว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นคนที่ดีขึ้นใบแรกที่ขึ้นมา moderation moderation คืออะไรให้ทำทุกอย่างอยู่ในความพอดี อยู่ในความพอเหมาะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะทางสายกลางเนาะซึ่งมันก็คงมาเชื่อมกับ The Devil ในตัวเราอะที่เราอาจจะแบบมีบางอย่างที่มันเกินหรือมันขาดไปนะคะในนิสัยของเราเนาะ ในนิสัยของเราเนาะไม่ว่ามันจะเป็นแบบความกลัวความขี้เกียจความอะไรอย่างเงี้ยคือ รวมหมดรวบหมดนะคะสิ่งที่ต้องทำคือทำให้ทุกอย่างอยู่ใน moderation หาวิธีที่ตัวเองจะเหมือนกับไม่ถลำลึกหรือไม่แหลกไม่ขาดในทางใดทางหนึ่งก็ตามนะคะใบต่อมา precious time นะคะเวลาเป็นสิ่งมีค่าใช้เวลาอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วเราจะสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นเต็มขึ้นกลมขึ้นได้สามารถที่ใช้ดึงข้อดีของตัวเราเนาะ ให้ออกมาได้มากขึ้นดีขึ้นนะคะและใบที่3นะ slow down slow down สำหรับหลายคนอาจจะหมายความได้หลายแบบแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าทำไมเรายังไม่ได้เห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำทันใจเลยอยากให้ slow down ช้าลงหรือเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างอ่ะ ก็ ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปรีบให้รู้ว่า เราจะต้องมีความสม่ำเสมอ consistent มันถึงจะ สามารถอยู่ได้แบบ อยู่ได้นานๆอยู่ได้ flow flow แล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำจริงๆนะคะอ่ะอีก4ใบสุดท้ายนะคะ อีก4ใบสุดท้าย ใบนี้มาให้ self knowledge seeker บางเรื่องคำตอบหาในตัวเองนะคะหาในตัวเอง คำตอบมีอยู่ในตัวเองไม่ต้องไปหา validation ภายนอกไม่ต้องไปหาการยอมรับจากคนภายนอกจากสังคมรอบข้างนะคะ คือเราอยากเป็นคนดีในสายตาคนอื่นกันทุกคนแหละแต่สิ่งที่ต้องโฟกัสคือแล้วตัวเรารู้สึกว่าเราดีหรือยังเรายอมรับในตัวเองได้หรือยังเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ดีเราหรือยังนะคะ Temples of Dream นะคะอ่ะ Temples of Dream The Mirror แล้วก็ Healing the Earth นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในเส้นทางของการ healing อยู่ในเส้นทางของการตามความฝัน อยู่ในเส้นทางของการเดินไปอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ไปถึงจุดที่เราต้องการจะไป ไปถึงจุดที่เราต้องการที่จะพูดไงดี explore ต้องการที่จะสำรวจ ต้องการที่จะเรียนรู้นะคะ การเดินทางนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการเดินทางแบบ literal อาจจะไม่ได้หมายถึงการเดินทางจริงๆ แต่อาจจะหมายถึงการเดินทางของจิตใจเรา เพื่อไปเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ของอารมณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ภายในจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องการที่จะ ascend คุณต้องการที่จะเหมือนกับก้าวขึ้นไปอีกขั้น ปลดแอกตัวตนของคุณขึ้นไปอีกขั้น โตขึ้นอีกขั้น คุณจะต้องหาให้เจอว่าทางสายกลางของคุณคืออะไร moderation ความพอดีของคุณคืออะไร สิ่งที่คุณจะต้อง slow down คืออะไร ต้องทำให้ช้าลงคืออะไร สิ่งที่คุณจะต้องคิดว่าเรา spend เวลากับมันมากเกินไปหรือน้อยไปหรือเปล่านะคะ precious time นะ คุณอาจจะอยากดื่มด่ำอยู่กับช่วงเวลานี้ในชีวิตของคุณไปต่ออีกนานแสนนานมากๆ แต่เราต้องอย่าลืมว่าคนรอบข้างคนที่ร่วม journey กับเรา คนที่ร่วมเดินทางกับเราเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะอยู่ในความรู้สึกนี้ไปนานขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันต้องก้าวหน้าต่อไปก็ต้องก้าวหน้าต่อไปนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นให้มันพอดี อะไรที่เราทำมากไป อะไรที่เราทำน้อยไป อะไรที่เราเร่งรีบ slow down อะไรที่เราทำมากไปก็อาจจะรู้สึกว่า precious time มันอาจจะพอแล้วหรือเปล่า โดยเฉพาะในเรื่องที่เป็น negative ความคิดมากของเราอะ precious time เวลามีค่าไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปแบบโฟกัสที่ความรู้สึกแย่ๆนานนะคะ ให้ไปต่อกับเรื่องดีๆเนาะ ให้ไปต่อกับเรื่องดีๆ แล้วเราจะเป็นตัวเราที่ดีขึ้นค่ะ โอเค ของคนกองที่ 1 ประมาณนี้ อะไรที่ตรงเก็บไว้ อะไรที่ดีเก็บไว้ อะไรที่ไม่ดีไม่ตรง ทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ รับไปแต่สิ่งดีเนาะ ดูไพ่ให้เป็นความบันเทิงละกัน เพราะมันเป็น general reading เนาะ ไม่ตรงกับเรา 100% อยู่แล้ว หรือถ้าตรง 100% ก็โอ้โห amazing มาก แปลว่า energy ของคุณสามารถแบบสื่อกับเราได้ดีมากนะคะ โอเค กองที่ 1 ประมาณนี้ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ คนกองที่ 2 หรือคนที่เลือก Amazonite Tower นะคะ คนที่เลือก Amazonite Tower เนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคุณกันว่าคนอื่นคนรอบข้าง มองคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ มองคุณเป็นคนอย่างไร และคุณจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรบ้างนะคะ พัฒนาตัวเองได้อย่างไรบ้างอ่ะ โอเค โอ้ คนมองคุณเบื้องต้นนะมาใบแรกมองเราว่าเป็นคนเจ้าระเบียบเลย นะ มองเราว่าเป็นคนเจ้าระเบียบเลย แล้วก็น่าจะเป็นคนที่แคร์กับความเท่าเทียมมากๆนะคะ เพราะว่า ขึ้นมา2ใบเลยที่มันเป็น2ที่มันแบ่งครึ่งนะคะ โอเค อ่ะเบื้องต้นเป็นคนเจ้าระเบียบมาก เป็นคนที่กฎเกณฑ์อะไรต้องชัดเจน ต้องแน่ชัด ห้ามมามีอะไรที่มันนอกกฎนอกแบบนอกเกณฑ์อะไรนะคะ เป็นคนที่ หวงแหนความมั่นคง stability ของตัวเองนะ โอ้ กลุ่มนี้ลืมพูดเรื่อง Amazonite Amazonite นะคะ เป็นหินนะคะที่จะช่วยให้เราพูดว่าไงดีช่วยลด anxiety ช่วยลดความกระวนกระวาย ช่วยลดความเครียดนะคะ แล้วก็เป็นหินที่เพิ่มความกล้า เพิ่มความมั่นใจนะคะ แล้วก็เป็นหินที่ช่วยให้เรา communicate สื่อสาร ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่ม creativity ด้วยนะคะ นะ Amazonite ถ้าเกิดใครรู้สึกขาดหรือรู้สึกโหยหา รู้สึกว่านี่เป็นหินที่โอ้ ก็เข้ากับฉันในช่วงนี้นะ ก็อาจจะเป็นได้ค่ะ คุณอาจจะถูกดึงดูดด้วยพลังงานการของหินเนาะ อ่ะ มาต่อเป็นคนที่ตามกฎตามระเบียบมีความชัดเจนมีคุณธรรมนะคะ มีความเท่าเทียมนะคะ มีความต้องการความยุติธรรม ถามว่าไม่ได้มี The Justice ขึ้นเอาอะไรมาตัดสินว่าเป็นคนยุติธรรมคะ Two of Cups ค่ะ แบ่งครึ่งสองข้างละเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ต้องการความยุติธรรม เมื่ออยู่ในกฎและมีความเท่ากัน ก็คือทุกอย่างต้องเท่ากัน ทุกอย่างต้องสมดุล ทุกอย่างต้องเท่าเทียมนะคะ อ่ะ แต่เป็นคนที่คนอื่นมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่า แม่ชอบหาเรื่องว่าชอบพูดขัดคอนะคะ ชอบพูดขัดคอเนาะ มีทั้ง Five of Wands เป็นคนชอบแบบชอบทะเลาะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ชอบความถูกต้องไง ชอบความถูกต้อง ชอบให้ทุกอย่าง มันโอเค ชอบให้ทุกอย่างมันแบบเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นเป๊ะๆๆเราอาจจะแบบ โดยไม่รู้ตัวไปแข็งใส่คนอื่น โดยไม่รู้ตัวไปชวนเขาทะเลาะ โดยไม่รู้ตัวนะคะ เออนะ คนอื่นเขาก็รู้สึกว่าเราชอบขัดคอ แล้วก็แอบรู้สึกว่าเราอีโก้เยอะและปิดใจนิดๆ ไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น เพราะว่าคุณจะมีความมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมากๆ แต่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมยังเหลือคนที่ดีกับเราคนที่รักเราอยู่นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นคนที่สามารถมาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือได้นะคะ พร้อมที่จะช่วย พร้อมที่จะใช้ปัญญาแก้ปัญหาให้คนอื่นนะ เออ นะคะ แต่เป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ นี่คือสิ่งที่คนนอกมองเราอะแล้วเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ยังไง ไพ่ Oracle ที่ขึ้นมาคือ Inspiration Manifestation แล้วก็ Physical Touch นะคะ โอเค Inspiration Manifestation เราอาจจะ ให้หลักการเหตุผล มันอาจจะลดน้อยลงนะคะ เปิดใจมากขึ้นฟังมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องจับต้องได้หรือเป็น fact เป็นอะไรไปทั้งหมด เราอาจจะเริ่มทำความเข้าใจอารมณ์และจิตใจของคนอื่นมากขึ้นนะคะ เพื่อให้มันเหมือนกับมันดีขึ้น smooth ขึ้นนะ แล้วก็ให้ทำตามแรงบันดาลใจของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ manifestation เนี่ย ให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นแง่ดี สิ่งที่ไม่ถูกจำกัดด้วยสิ่งที่เราเหมือนกับพอเราหลักการและเหตุผลเยอะเนาะ ทุกอย่างมันดูจำกัด ทุกอย่างมันดูแคบไปหมดเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องไปจำกัด เราต้องไปกะเกณฑ์สิ่งที่เราจะคิด สิ่งที่เราจะฝันได้ หรือสิ่งที่เราต้องการอยากได้นะคะ คือความฝันเป็นสิ่งที่ได้มาฟรี ความฝันเป็นสิ่งที่ไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกักค่ะ ฝันได้เต็มที่ ฝันได้เต็มที่เลย นี่คือ realm ที่เราสามารถอยากได้อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่จำเป็นต้องมีวิธีด้วยว่าเราจะได้มันมาได้ยังไงนะคะ แต่เราสามารถคิดให้ใหญ่เท่าที่เราฝันได้ เท่าที่เราจินตนาการได้เลยนะคะอ่ะ physical touch นะคะ ก็คืออ่ะ physical touch อันเนี้ยคงไม่ได้หมายความว่าให้เราไปจับหรือเราไปโดนตัวใครอะไรจริงๆหรอก แต่ไพ่น่าจะกำลังสื่อว่าเราสามารถเปิดใจได้มากขึ้น ยอมให้คนเข้าหาได้มากขึ้น ยอมให้คนเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ เราอาจจะดูว่าเราช่วยเหลือทุกคน เราให้คำปรึกษากับทุกคน แต่ตัวเราเองเมื่อเรามีปัญหาเราอาจจะไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามาขนาดนั้นนะอ่ะ มาอีก 4 ใบนะคะ อีก 4 ใบ The Leap The Pathway อันนี้อะไร The Tree of Illumination และ The Liminal Dance นะคะ ทุกๆอย่างที่ขึ้นมาอีก 4 ใบนี้นะคะ ที่กำลังอ่านอยู่อ่ะ หมายความให้เราเชื่อ ให้เราเชื่อในเส้นทาง ให้เราไปใน direction ที่เรารู้สึกว่ามันตอบรับ มันตอบสนองกับสิ่งที่เราต้องการในจิตใจเราลึกๆที่สุดนะคะ แล้วเราจะสามารถ express ความเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุดได้มากขึ้นเมื่อเราหาเส้นทางที่แท้จริงของเราเจอนะคะ Truth Revelation Understanding เนี่ย ให้เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น เข้าใจสังคม เข้าใจความต้องการลึกๆของเรา ให้เชื่อนะคะ ให้เชื่อ ให้กล้าที่จะเดินไปในทางที่เราอาจจะ logic เราอาจจะขัดแย้งอยู่ในใจ แต่ถ้ามันเป็นทางที่ตอบโจทย์หัวใจ ตอบโจทย์ความต้องการภายในจิตใจก็ให้ตามเส้นทางนั้นไปเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีความกลัวเนาะอ่ะสำหรับกลุ่ม 2 ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันไว้ด้วยอะไรที่ไม่ตรงอะไรที่ไม่อะไรทิ้งไว้ที่นี่นะคะ หยิบไปเฉพาะสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรสิ่งที่งามนะ แล้วก็ ไม่ต้องเครียดมากเป็น general reading นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับเรา 100% หรอกเนาะแล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขในชีวิตค่ะ คนกองที่ 3 ค่ะ คนที่เลือก Honey Calcite นะคะ นี่คือคำทำนายของคุณเนาะอ่ะกลุ่มเมื่อกี้ไปเปิดไพ่ก่อนเลยโดยที่ลืมอ่านหิน แล้วก็ต้องมาอ่านหินทีหลังนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวอ่านหินก่อนยังไม่จับไพ่แล้วกัน เดี๋ยวลืมอีกนะคะอ่ะ Honey Calcite นะคะ เป็นหินที่ช่วยสอนให้เราเข้าใจ การใช้พลัง การใช้ power การใช้อำนาจของเรานะคะ เป็นหินที่ช่วยเหมือนกับ ช่วยพัฒนา ความเป็นผู้นำ leadership ของเรานะคะ ไม่ว่าจะมาจากสถานการณ์แบบไหนอะหินเนี้ยจะช่วยให้เราเหมือนกับหา power ของเราเจอ หาจุดที่เราสามารถกลับมามี control กลับมามีการควบคุม increase เพิ่ม self worth เพิ่มความรักในตัวเอง เพิ่มการเห็นค่าในตัวเองนะคะ เพิ่มความมั่นใจ ความกล้าหาญแล้วก็จะเป็นตัวช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคในชีวิตไปนะคะ ใครที่รู้สึก ว่าขาดเรื่องนี้อยู่หรือต้องการเรื่องนี้อยู่นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ คุณรู้สึกดึงดูดด้วย Honey Calcite นะคะ โอเค เรามาดูไพ่กันก่อนเลย โอเค คนนอกมองเราเป็นคนยังไง มองเราเป็นคนฉลาด มองเราเป็นคนสู้ เป็นคนลุย แต่ว่า เป็นคนที่ยึดติด กับอดีตมากนะคะ ยึดติดกับอดีตมากๆสุดๆนะคะ ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว สิ่งที่เสียไปแล้ว โดยที่ แทนที่คุณจะใช้เวลามาโฟกัสกับสิ่งที่คุณยังเหลืออยู่เนาะ มันล้มไป3มันยังเหลืออยู่2แต่เราโฟกัสจิตใจเราว้าวุ่นอยู่กับการจ้อง สิ่งที่เราเสียไป สิ่งที่ล้มไป สิ่งที่หายไป คุณเป็นคนสู้ เป็นคนลุย เป็นคนตั้งใจทำงาน เป็นคนที่สามารถร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับคนอื่นได้นะคะ เป็นคนที่ ตั้งใจทำทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา เป็นคนชัดเจน เป็นคนยุติธรรม เป็นคนที่มีเหตุผลสำหรับคนอื่นๆที่มองเข้ามานะคะ เป็นคนฉลาดแต่มีมุมที่ลึกลับ มีมุมที่คนคิดว่าแบบว่า ตกลงมันยังไงวะ คือดูเป็นคนที่เหมือนจะเปิดเผยทุกอย่างเลยนะ แต่ก็มีมุมที่ คนรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงเราอะนะ เข้าไม่ถึงเรา คนที่เขามองเข้ามาเขามองว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนโชคดีนะ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าไงดี ไม่ได้เหมือนกับ เหมือนจังหวะที่โชคเข้ามา เราดันไปโฟกัสกับเรื่องอื่นอยู่ เราดันไปสนใจเรื่องอื่นอยู่ เราดันแบบไม่มองปิดหูปิดตาตัวเองนะคะ เลยอาจจะพลาดความโชคดีหลาย ๆ ครั้งที่เข้ามาในชีวิตนะ คนเขามองเราแบบนี้มองว่าเราเป็นคนที่เหมือนกับ โอกาสเข้ามาแล้วก็ปล่อยให้หลุดมืออะไรแบบนี้นะ แล้วก็ เบื้องต้น ที่เห็นจากไพ่ประมาณนี้ คนเขามองว่าเรามีมุมที่น่ารัก มีมุมที่สนุกสนานไหมมี แต่ว่า เห็นได้น้อยเหลือเกินนะคะ อาจจะเป็นแบบ hidden self ของเรานะ เป็นมุมที่เราไม่ได้ค่อยเปิดเผย ให้ใครรู้อะไรเท่าไหร่นะคะสำหรับมุมที่เราแบบ ทำตามความสนุกทำตามสิ่งที่จะทำให้เหมือนกับ serve passion serve แบบ serve ความสนุกสนานในใจของเรานะคะ นะ โอเค อ่ะ ขอดูไพ่ Oracle ต่อก่อน ทำยังไงให้เป็นคนที่ดีขึ้นขึ้นมาเป็น Music กับ Temptation วู้ อาจจะต้องเพิ่มความสนุกสนานในตัวเราจริงๆ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสนุก ทำอะไรที่เรารู้สึกว่า เรา happy บ้างนะคะ เรา happy เราสามารถ แบบ enjoy กับมันได้เลยนะคะ ส่วน temptation นะ คือบางที พฤติกรรมบางอย่างของเรามัน unhealthy นะ เพราะฉะนั้น ไม่อย่าแกล้งทำเป็นไม่รับรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มัน unhealthy ความคาดหวังที่เรา มีให้กับตัวเองมัน unhealthy นะคะ บางทีเราอาจจะต้อง มาเช็คตรงนี้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่จริง ๆ แล้วมันดีต่อตัวเราในระยะยาวจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันจะเป็นการทำร้ายตัวเราในระยะยาวนะคะ อย่า in denial อย่าแบบอยู่ในสภาวะของการที่แกล้งไม่รับรู้เนาะ Speak the language of love นะคะ Loving words have the power to change life, including your own โอเค ให้เหมือนกับใช้ชีวิต ดำเนินต่อไปด้วยความรักละกัน ยึดความรักเป็นที่ตั้ง ยึดว่าสิ่งที่เราทำเราทำด้วยรัก สิ่งที่เราทำเราทำด้วยความหวังดี เราทำด้วยความรู้สึกดีๆอะหลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเรา strict กับตัวเองนะ หมายความว่าให้ผ่อนหย่อนยานกับสิ่งที่ตัวเองทำกับเป้าหมายของตัวเองเหรอคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ สิ่งที่กำลังจะสื่อคือ เราเหมือนกับ คือเราคือโค้ชของตัวเราเอง ชีวิตเราเราคือโค้ชของตัวเราเอง เราต้องไม่ทำร้ายเราไม่ train หนักเกินไป ไม่ทำจนแบบว่า โอ้โห ระยะยาวคือตายแน่ แต่เราก็ไม่ได้ใช่ปล่อยปละละเลยว่าทำอะไรก็ได้ เอาแต่ความสุข เอาแต่ความสนุก ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ทุกอย่างต้องมีความพอดีเนาะทำด้วยความรัก ความรักที่มีให้กับตัวของตัวเองนะคะ มาอีก 4 ใบสุดท้าย The Hidden Worlds นะคะ Homeward Traveler โอเค The Hidden Worlds Homeward Traveler นะคะ บางทีเราต้องปล่อยให้ เมื่อเราใช้ชีวิตด้วย logic ด้วยเหตุผล ด้วยสิ่งที่มันถูกต้อง ด้วยสิ่งที่มันควรทำนะคะ บางทีเราอาจจะปล่อยให้สิ่งที่เราคิดอยู่ลึกๆ สิ่งที่เราคิดอยู่ในใจนะคะ ขึ้นมาให้เราเห็นได้บ้าง ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร ความสุขในชีวิตของเราคืออะไร มันสิ่งที่สังคมต้องการหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเราอาจจะต้องการคนละอย่าง เราอาจจะต้องการคนละด้านก็ได้นะคะ แล้วก็ทุกๆอย่าง cycle นี้ cycle ของความเหนื่อยการสูญเสียเนี่ยกำลังปิดแล้วล่ะ มันจะถึงจุดที่ต้อง return จุดที่จะต้องปิด จุดที่จะต้องเหมือนกับหยุดแล้วก็จบ chapter นี้แล้ว เดี๋ยวเราจะได้ก้าวเดินต่อไป แต่ว่าก้าวเดินต่อไป Kinder Spirit นะคะ แล้วก็ Aurora Garden นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ ช่วงที่จะต้อง beginning ใหม่ คุณอาจจะผ่อนคลายกับตัวเองมากกว่านี้ ผ่อนคลายกับคนรอบข้างมากกว่านี้ คือเรายังมีเป้าหมายเป็นตัวผลักดันเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดอะไรมันพลาด ถ้าเกิดอะไรมันไม่ได้เป็นตามที่คิดไว้ อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่สูญเสียไป ให้ไปต่อกับสิ่งที่ยังมีอยู่ ให้ไปต่อกับสิ่งที่ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาพักให้ตัวเองนะคะ มี comfort ให้ตัวเองนะ แล้วก็ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะ run full circle เดี๋ยวมันจะกลับมาที่จุดเริ่มต้น แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มต้นใหม่ใน journey ใหม่ เพื่อที่จะเหมือนกับก็เดินทางค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ จนกว่าจะตาย ตายแล้วก็อาจจะยังไม่จบก็ได้นะคะ ถ้าเกิดแล้วแต่ความเชื่อของใครของมันเนาะ ตายแล้วก็อาจจะยังไม่จบก็ได้ มันเป็นการเดินทางที่ต้องเดินทางต่อเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับสิ่งที่เราคาดหวังเมื่อก่อนกับสิ่งที่เราคาดหวังในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งเดียวกัน เรามีสิทธิ์เปลี่ยนใจได้ เรามีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้นะคะ เอาที่เหมาะสมกับเราในช่วงเวลานั้นๆ เป็นหลักนะ แล้วเราอาจจะดูไม่ ไม่ stress out เท่านี้ดูไม่ได้เป็นคนที่ต้องสู้ต้องลุยดูเหนื่อยตลอดเวลาสำหรับคนอื่นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยากให้สนใจคนอื่นนี่คือแค่บอกว่าสิ่งที่คนอื่นมองเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดเราไม่แคร์เรารู้สึกว่าที่เราเป็นมันดีอยู่แล้ว คุณสามารถ continue ต่อได้เลยนะคะ แต่อยากให้เหมือนกับสิ่งที่ต้องปรับเพื่อให้มันดีกับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ดีกับคนอื่น สิ่งที่ต้องปรับคือเหมือนกับโฟกัสให้ถูกจุดละกัน เสียใจได้แต่อย่าเสียใจนาน ให้ move on ให้เดินต่อนะคะ อ่ะประมาณนี้ของคนกองที่ 3 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็น general reading เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ไม่ตรง ถ้ามีอะไรที่ไม่ align ก็ทิ้งมันไว้ที่นี่ไม่จำเป็นต้องเก็บกลับไปนะคะ เก็บกลับไปแค่สิ่งดีๆ ข้อคิดดีๆ ก็พอ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความโชคดีในชีวิตขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ และประสบความสำเร็จกันทุกคนค่ะ บ๊ายบาย